พี่น้องกันค่ะมามาสามตัว
โอ้วันนี้ได้เจอด้วยค่ะ
มาสามตัวเพิ่งมา
พี่น้องกันนะ
ใช่พี่น้องกันเป็นสีเดียวกันเลย
โอ้โห
เพศละ
เช็คเพศแล้วแล้วก็เหลืองเยอะเท่าไหร่อ่ะครับไม่ขอบตานี่โครงสร้างเขาจะตัวใหญ่กว่ามีขอบตาไหม
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวใหญ่ยิ่งเขาเวลามีน้องมีลูกเขาว่าอย่างเงี้ยยิ่งตัวใหญ่เลย
เราจะเชื่องกว่าไหม
โอ้คึกเหมือนกันเลย
เฮ้ยดู <laughs> โอ้
อ่ะโอ้โห เออ
กำลังหัดบินนะนะ
กำลังจะกำลังเห่อปีกขึ้นมาเหมือนกันอ่ามีใบเช็คเพศค่ะตัวผู้ตัวเมียพร้อมใบเลย
ค่ะ ค่ะ โอ้สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สนามหลวงสอง วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านลุงชัยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
นี่ลูกป้อนริงเน็ตค่ะ สีขาวค่ะ มาเป็นเป็นพี่น้องกันค่ะมามาสามตัว
โอ้วันนี้ได้เจอด้วยค่ะ
มาสามตัวเพิ่งมา
พี่น้องกันนะ
ใช่พี่น้องกันเป็นสีเดียวกันเลย
โอ้โห มีมาเรื่อยไหมเนี่ย
ยังไม่ค่อยออก อันนี้บ้านนี้ออกเร็วหน่อย
ไม่ใช่ โอ้โห
ปกติยังไม่ค่อยมีนะช่วงเนี้ย เป็นต้นฤดูดู
โอ้โหดูดิแข็งแรงมากเลยอะจะปีนป่ายอย่างเดียวเลย
อ๋อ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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกเดี๋ยวค่อยไปอย่าเพิ่งไป
สีขาวเนาะ
ใจเย็นๆนะ สีขาวใช่
อ๋อ
ขาวอย่างเดียวเลย
สีขาวค่ะพี่น้องกัน
เออตัวนี้ซ่ากว่าเพื่อนเลยเนี่ย จะออกอย่างเดียวเลยเราอะ
อ่ะ ค่ะ
เออแต่น้องป้อนมาแต่เล็กแล้วน้องขอกินเก่ง
<laughs> โอ้ ค่ะ โอ้ นี่วันนี้ได้เจอด้วยลิงเน็ตสีขาวนะคะเนี่ย
ค่ะ
ราคาประมาณเท่าไหร่อะตอนนี้
เหรอเอานี่เหรอตัวละ
<laughs> สน
ฮัลโหลครับผม
เอาไปสี่พันห้าแล้วกันพี่ปกติสี่พันแปดอันเนี้ยเอาไปสี่
อ๋อ
อ๋อครับ
พันห้า
สี่พันห้า
ครับผมวิ่งรถ
ค่ะ
เนาะ
มาเดี๋ยวสักพักก็มาถึง
ค่ะแต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วนะ
ยังไม่ค่อยมียังไม่ค่อย
ครับครับครับ
ค่ะ
ออกค่ะ
ผมขอบคุณ
อ่าบ้านนี้ออกเร็ว
กำลัง กำลังจะทำรังกันจะเริ่มจะไข่กันอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
ค่ะ
อันนี้เป็นลูกป้อนอิเล็กตัสค่ะพี่อิเล็กตัสมีทั้งเพศผู้เพศเมียเลย
ค่ะ โอ้ยังเล็กอยู่เลย
มีเมียสองค่ะผู้หนึ่งอันนี้ตัวผู้
ค่ะ ค่ะ อันนี้สีเขียวนะ
ผู้สีเขียวนะคะตัวเมียสีแดงแล้วก็ตัวน้องเล็กก็เป็นเมียเหมือนกันสีแดง
ค่ะ อ๋อนี่สีแดงเหรอเนี่ย
สีแดงค่ะเริ่มออกสีแล้วจ้ะ
อ๋อ นี่ไง นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้
ค่ะ
<laughs> สียังไม่ออกเลย <laughs> เป็นไงราคาอิเล็กตัสตอนนี้
น้องเล็ก เพศเมียเก้าพันห้าเนาะ
ค่ะ เพศเมีย
เพศผู้อ่ะแปดพันห้า
ค่ะ
จ้ะอันนี้นกอิเล็กตัสตัวใหญ่
เพศเมียจะราคาสูงกว่า
ใช่ค่ะถูก
ตัวใหญ่นะ
ใช่ต่างกันพันหนึ่งเมียกับผู้อันนี้แปดห้ากับเก้าห้า
อ่า ค่ะ <laughs> ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ไซส์ขนาดนี้นี่ป้อนกันกี่มื้อเนี่ย
ที่ละเออบ้านป้อนอยู่สี่มื้อเพราะเอาไปบ้านด้วยค่ะป้อนก่อนนอนด้วยมื้อหนึ่งเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนค่ะ
อ๋อ ค่ะ มีก่อนนอนด้วย
จ้าน้องจะได้ตัวใหญ่ๆไงคะ
ค่ะ <laughs>
ค่ะนี่ลูกป้อน sun conure พี่ลูกป้อน sun conure ที่ร้านก็มีเยอะนะตอนนี้
ใช่วันนี้เจอเยอะเลยอ่ะ
มีมีติดเหลืองด้วยนะคะมีตัวธรรมดาแล้วก็มีติดเหลืองมีหลายไซส์ค่ะมีไซส์เล็กยันไซส์กำลังสวย
ค่ะ ค่ะ น้องสุดเลยนะเนี่ย
อันนี้น้องสุดใช่น้องเล็กสุดเอ้ยอันนี้
โอ หนูเล็กสุดเลยเหรอลูก
แล้วก็ที่ร้านมีแบบตรวจเพศด้วยนะคะวันเนี้ย
ค่ะ
มีแบบเช็คเพศแล้วมีเพศผู้เพศเมียค่ะ
ค่ะ แล้วในนี้นี่คือยังไงกันบ้างคะราคา
อ๋อค่ะถ้าเป็นน้องเล็กเนี่ยยังไม่ได้เช็คเพศนะพี่ตัวนึงก็
ค่ะ
สองพันแปดจ้ะ
สองพันแปดค่ะ
ใช่ค่ะถ้าเป็นไซส์น้องแบบนี้ยังไม่ได้เช็คก็ประมาณสามพันจ้ะ
ค่ะ
อ่าถ้าเช็คแล้วเป็นไซส์แบบนี้ก็ตัวผู้อ่ะสามพันสามตัวเมียสามพันห้า
เพศเมียจะราคาสูงกว่า
อ่าใช่ถ้าเพศมันเป็นตัวผู้ตัวเมียมีใบให้อ่ะค่ะ
ค่ะ นี่ของคุณลุงก็มีทั้งเช็คเพศให้แล้ว แล้วก็ยังไม่ได้เช็คด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่าอันนี้ติดเหลือง
ค่ะ
ติดเหลืองเยอะ อันนี้อันนี้ตรวจเพศแล้วเนาะเนี่ยตัวเมีย
อ่า หูเหลืองเยอะ
เมียเพศเพศเพศแล้ว
ค่ะ เช็คเพศแล้ว แล้วก็เหลืองเยอะเท่าไหร่อะ
ใช่ ค่ะ
ถ้าเป็นเพศ
ห้าพันจ้ะ
เพศเมียนะเพศเมียห้าพัน
ค่ะห้าพัน ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าเพศผู้ล่ะคะ
ถ้าเพศผู้ก็ สี่พันค่ะ
ค่ะ อันนี้เขาเช็คเพศให้แล้วนะ
ตัวไหนครับเพศผู้
ค่ะ
เพศผู้ ตัวเดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องดูห่วงขาอันนี้ยังไม่ได้เช็คเนาะถ้าต้องดูห่วงขาตัวที่มีเช็คอ่านี่ค่ะอันนี้นี่เช็คแล้วอันนี้มีห่วงขาอย่างเงี้ยแล้วก็มีรหัสนะคะ
อ่า อ่า ค่ะ
เงี้ยอย่างเงี้ยสี่พันใช่แต่
อ๋อเหลือง
อันนี้คือสี่พัน
เหลืองสู้ตัวนี้ใช่อันนี้เป็นเพศผู้อย่างเงี้ยค่ะ
มีมาเข้ามาตลอดไหมเนี่ย sun conure ตอนเนี้ย
ก็มีมาเรื่อยๆนะตอนนี้ที่ร้านมีสิบกว่าตัว
ใช่ วันนี้เจอเยอะเลยอ่ะ
ค่ะมีเยอะอยู่ใช่ค่ะ
แต่ทุกวันก็ยังพอมีอยู่ใช่ไหม
ค่ะมาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
อันนี้ลูกป้อน cockatiel จ้า cockatiel ก็มีเยอะเหมือนกันตอนนี้ที่ร้านก็
ค่ะ ค่ะ
นะมีแบบไซส์ขนน้ำยันขนคุมอ่ะพี่มีให้ดูให้เดือนหลายไซส์เลย
<chuckles> ค่ะ อ่า แล้วราคาเป็นไงบ้าง cockatiel
ก็มีน้องนี่น้องเนี่ย <laughs> น้องนี่หกร้อย
<chuckles> Normal เหรอ
ใช่ค่ะนี่หกร้อยถ้าเป็นมุกมุกเป็นพายมุกเงี้ยก็เจ็ดร้อยจ้ะ
ค่ะ normal หกร้อย ค่ะ มุกเหลือง มุกขาวนี่ก็
ใช่ใช่ค่ะราคาเดียวกันค่ะ
ค่ะ
โอ้หนูอย่าไปเหยียบพี่น้องเขาลูก
<laughs> โตไง
ถ้าเป็นลูติโน่อ่ะพี่แปดร้อยเหลืองตาแดงอย่างเงี้ยลูติโน่
ค่ะ อ่า เท่าไหร่อ่ะเนี่ย
แปดร้อยค่ะ
ค่ะ
ใช่ ลูติโน่ถ้าเป็นขาวล้วนอย่างเงี้ยอามิโน่เงี้ยขาวล้วนก็มีหลายตัวนะมีเยอะอยู่เก้าร้อยจ้ะ
ขาวอ่ะอ่ามีขาวด้วยค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นขาวก็เก้าร้อย
ค่ะขาวมีหลายตัวมีห้าหกตัว
ค่ะ มีตลอดนะ cockatiel
จ้า มีตลอดค่ะมีมาตลอดค่ะ
ค่ะ แล้วราคาก็ไม่ได้ถือว่าสูงมากเนาะ ก็จะประมาณเท่านี้นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็มีอีกตู้หนึ่งก็
ค่ะ
มีอันนี้
อันนี้ไซส์เล็กนะ
ใช่ค่ะสองตัวนี้เล็กหน่อย
อ่า
ค่ะเป็นแต่เป็นสีเหลือง
cockatiel เยอะค่ะ ถ้าไซส์เล็กอย่างนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
สีเหลือง อย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนกันไหม
เจ็ดร้อยค่ะถ้าไซส์เล็กเนี่ยเจ็ดร้อยนะ
ค่ะ
มีเจ็ดร้อยแล้วก็แปดร้อยแล้วเก้าร้อยขาวล้วนนะเก้าร้อย
ค่ะ อ่าขาวล้วนก็เก้าร้อยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ cockatiel ก็มีให้เลือกหลายไซส์นะ
ค่ะมีค่ะ
ค่ะ
ของกินอย่างเดียวเลยนะคะ
<chuckles> ขอกิน ขอกิน ไซส์นี้กำลังฝึกเลยนะเนี่ยนะ
ค่ะ
cockatiel ก็เป็นนกที่ผิวปากร้องเพลง
ใช่ตัวผู้จะผิวปากร้องเพลงร้องเพลงเก่งตัวเมียจะทำไม่ค่อยได้
ค่ะ ค่ะ อ่า ถ้ารับไปตั้งแต่ไซส์เล็กๆนี่ก็ฝึกกันได้เลยอะนะ
ค่ะ อ๋ออันนี้เป็นตระกูล green cheek ค่ะ แต่ตอนนี้ที่ร้านมีแค่สองสีเองพี่
ค่ะ
มี crimson ค่ะสี่ตัวนี้เป็นน้อง
ค่ะ
crimson หมดเลย
อ๋อ crimson
crimson conure แล้วก็มี blue pied ค่ะ ตัวนี้ blue pied
โอ้เล็กสุดเลย blue pied
ตัวเล็กของเพื่อน blue pied apple
blue pied เท่าไหร่อ่ะ
blue pied พันห้าค่ะ
ค่ะ แล้ว crimson ล่ะคะ
crimson สองพันห้าจ้า
ค่ะ วันนี้ crimson ก็เยอะเหมือนกันเนาะ
ค่ะสี่ตัวค่ะ
แต่ green cheek สีอื่นๆไม่มีเลย
ไม่มีของเลยขายหมดไปแล้วเมื่อวานมี
แต่ก็ยังพอมีเข้ามาไหมอ่ะ
มีมีเข้ามาเรื่อยๆแต่ว่าเมื่อวานมี
ค่ะ
pineapple นะสิบกว่าตัว
pineapple ราคาประมาณเท่าไหร่
ขายอยู่พันสอง
พันสอง
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นลูกป้อน lovebird forpus อยู่รวมกันพี่
ค่ะ รวมเลย
ใช่เลิฟเบิร์ดขอบตากับไม่ขอบตาด้วย
ค่ะ แล้วเบิร์ดราคาเท่าไหร่
เลิฟเบิร์ดสามร้อยค่ะ ถ้าเป็นเหลืองเหลืองตาแดงที่สี่ร้อยจ้ะ
ค่ะ
เหลืองตาแดง
แล้ว forpus ล่ะคะ
forpus มีเป็นสี blue กับสี green ตัวละสามร้อยค่ะ
ค่ะโอ้วันนี้ได้เจอลูกป้อนเนาะ <laughs> ปกติจะไม่ค่อยได้เจอแล้วนะเนี่ย
ไม่ค่อยมีแล้วนะตอนนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยออก
ค่ะ อ่า วันนี้ยังได้เจอ
ค่ะ เดี๋ยวจะมีเข้ามาอีกค่ะเฮียบอกมามาบ่ายๆจะจะมา
ค่ะ อ๋อมีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
อันนี้เป็นลูกป้อน forpus ค่ะ นี่ก็เพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันที่มีเยอะตอนนี้มีเยอะอยู่ที่ร้านมาเยอะเลย
อ่าตอนนี้เข้ามาเยอะเลยนะวันนี้ค่ะ
ค่ะ
เพิ่งเข้าเลยนะ
จ้า
ค่ะ
มีหลากสี
ราคายังไงอ่ะ ฟอร์พัด
ก็มีสี blue สี green เนี่ยสามร้อยค่ะ
ค่ะ
พวก pastel American white ห้าร้อยค่ะ
ก็
ตาแดงพวก fallow เงี้ยหกร้อยพี่
อยู่ที่สีด้วยนะราคาค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้ตอนแรกไม่เจอนะ เพิ่งจะมานะเนี่ย มาเยอะเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วนี้ก็ลูกค้าก็จองกันเยอะเลยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ส่งต่อ อันนี้ลูกป้อนซานป้อนเสริมอะค่ะพี่เช้าเย็นน้องเริ่มหัดแทะได้แล้วเห็นไหมน้องวิ่ง้หาเลย
ค่ะ โอ ตัวใหญ่มาก
อะไรลูกอะไรลูกครับ
ค่ะ โอ
อ่าอ่านี่ป้อนเช้าเย็นได้
้ ค่ะ
ป้อนเช้าเย็นได้น้องหัดแทะเลยค่ะอ้วน
ตัวใหญ่เนาะ ไซส์หัดแทะนะเนี่ย
ค่ะ
อายุประมาณเท่าไหร่อะถึง
สองเดือนถึงสามเดือน
อ๋อสองถึงสามเดือนแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ตัวใหญ่อะ
เออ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 
ไซส์หัดแทะแล้วนะเนี่ย
มามาหาแม่เหรอ
ค่ะ ราคายังไงอะเนี่ย
เนี่ยสามพันห้าค่ะ
ยังไม่ได้เช็คเพศเหรอ
ยังค่ะ ยังไม่ได้เช็คค่ะ
ค่ะ ยังไม่ได้เช็คเพศนะ ไซส์นี้สามพันห้า
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เจอ sun เยอะเหมือนกันนะ ค่ะ
เลิฟเบิร์ดค่ะ นกไม่ขอบตานะคะ นกโตนะพี่นกไม่ขอบ
ไม่ขอบนะ
ใช่นกเพิ่งเข้ามาใหม่พี่ เยอะเลยตอนเนี้ยมาสวยๆเนี่ยประมาณเจ็ดสิบตัวเนาะตอนเนี้ย้มีอยู่ใช่
ค่ะ โอ เข้ามาเยอะเลยนะรอบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
เลือกได้ทุกสีเลยเหรอ ราคาเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ นกโตแล้วนะ
ใช่โตแล้วค่ะ
ค่ะ ไม่ขอบตาด้วยนะคะ
ใช่
เพศผู้เพศเมียราคาเดียวกันไหมหรือว่า
ไม่ถ้าเธอซื้อแยกนะ ตัวตัวเมียสามร้อยห้าสิบตัวผู้สี่ร้อยถ้าเป็นคู่เจ็ดร้อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีหลายกรงค่ะพี่ตอนนี้เพิ่งมา
ค่ะมีให้เลือกหลายสีนะ หลายกรง
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเลิฟเบิร์ดไม่ขอบเหมือนกันพี่
ค่ะ
สวย
วันนี้มีแต่ไม่ขอบนะเนี่ยเยอะเลยเนาะ
ไม่ขอบมาเยอะใช่มีแต่ไม่ขอบตา
อ๋อวันนี้เจอไม่ขอบตาทั้งนั้นเลยอ่ะค่ะ
ใช่ค่ะนกโตหมดแล้วพร้อมผสมหมดเลย
ไม่ขอบตานี่โครงสร้างเขาจะตัวใหญ่กว่ามีขอบตาไหม
ใช่ค่ะ ตัวใหญ่ยิ่งเขาเวลามีน้องมีลูกเขาอย่างเงี้ยยิ่งตัวใหญ่เลย
เราจะเชื่องกว่าไหม
เชื่องกว่าด้วยค่ะ
ก็ราคาเดียวกัน ถ้าเป็นเพศผู้ก็
สี่ร้อยค่ะ
ค่ะ ถ้าเป็นเพศเมีย
เมียสามร้อยห้าสิบถ้าคู่นึงก็เจ็ดร้อยค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นไม่ขอบล้วนๆเลย สีม่วงออกสีม่วงๆหน้าขาว
ค่ะ
หน้าขาวครอบครอบขาว
อ่า ค่ะ อันนี้ก็ไม่ขอบเหมือนกันนะ
ค่ะ
ราคาเหมือนกันไหม
อันนี้ราคาแปดร้อยค่ะถ้าเป็นสีม่วงใช่ค่ะ
อ๋อตัวละแปดร้อยค่ะ
สีม่วงหน้าขาวกับครอบขาวหัวขาวนั่นตัว
อายุประมาณเท่าไหร่อะนกเนี้ย
แปดเก้าเดือนแล้วค่ะ
แปดเก้าเดือนเห็นบางกรงก็เริ่มมีไข่แล้วนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ไข่ลมออกมาเลย
ค่ะ <laughs> บางกรงก็เริ่มมีไข่แล้วอะรับไปไม่นานเนาะ ก็เตรียมได้ไข่ได้ลูกกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ประมาณสองสามเดือน ถ้าไม่มีอะไรกวนน้องก็น่าจะออกไข่เลย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเลิฟเบิร์ดขอบตาจากกรงนี้ ขอบตา น้องก็โตแล้วนะ น้องอายุประมาณเก้าเดือนสิบเดือนนั่นแหละกรงเนี่ยโตแล้วพร้อมผสมพันธุ์แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบตามีน้อยนะ
ใช่ไม่ขอบจะเยอะกว่าวันเนี้ยปกติจะหายากนะขอบไม่ขอบอ่ะ
อ่าวันนี้ ค่ะ อ่า แต่วันนี้ของคุณลุงนี่ไม่ขอบนี่เยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ถ้าใครมาตอนนี้ได้เลยสวย
ค่ะ แล้วราคาเป็นไงคะ ถ้ามีขอบตา
ๆอันนั้นพูดก็เจ็ดร้อยเหมือนกัน
ค่ะ
นกโตพร้อมผสมอะค่ะ
ราคาเดียวกันใช่ไหมเพศผู้สี่ร้อย
ใช่แล้ว ใช่ค่ะเมียสามร้อยห้าสิบ
ค่ะ อ๋อ งั้นตอนนี้ก็มีขอบตาและไม่ขอบตาก็คือราคาเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะ
มีไข่แล้วด้วย
ใช
ใช่ เอาไข่ลมมาแล้วด้วย
่
ใช่
<laughs> อ้าว แล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ไงว่าไข่ลม เขาอาจจะมีเพศผู้กับเพศเมียอยู่ในนี้ปะ
ได้ไม่เห็นผสมเลย <laughs> ไม่ผสม
<laughs> อ๋อ ไม่เห็นผสมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นไข่ลม
ไม่มีเชื้อใช่
งั้นแสดงว่ารับไปนี่ก็เตรียมได้ลูกกันเลยนะเนี่ย หาจับคู่ให้นะ
ค่ะ จ้า
ค่ะ
อันนี้เป็น cockatiel cockatiel นกโต นกโตแล้วใช่ไหมหนูโตแล้วใช่ไหม
ครึ่งครึ่งกิโลไหมครับตัวนี้
นะตัวใหญ่นะอ้วนปุ๊ก
มันเริ่มเลย อืม
<laughs> ตัวใหญ่ดูดิแต่ละตัว
เลยนะ อ้วนอ้วนปุ๊กเลย
cockatiel นี่ตัวใหญ่ๆสวยๆอย่างนั้นเลยนะเนี่ย
อันนี้ยังป้อนเสริมอยู่ตัวนี้ยังเด็กอยู่ให้เขามาหัดแทะ
อ่า ค่ะ
มาหัดแทะกับพี่ๆเนี่ยจะหาคนอย่างเดียวเลย
อายุเท่าไหร่นะกรงเนี้ย
กรงเนี่ยนกโตที่อยู่พวกนั้นโตหมดแล้วค่ะเจ็ดแปดเดือนแล้วค่ะมีตัวนี้ตัวเนี้ยเล็กเนี่ยสามเดือน
อ๋อนกโตเจ็ดแปดเดือน อ๋อ
ยังขอกินอยู่เลย
หนูเล็กกับเขาเหรอลูกฮะ
ใช่แต่ว่าเขาไม่ทะเลาะกันไงอยู่ร่วมกันได้
เออ หนูหนูเล็กกับเขาเลย โอ
ไปหัด้แทะอาหารไงให้พี่ๆสอน
ค่ะ เป็นรุ่นน้องเนาะ
ค่ะ
<laughs> แล้วราคาถ้านกโตขนาดนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
นกโตเหรอสีมุกก็แปดร้อยค่ะ
ค่ะ
ถ้าแบบ cinnamon ตัวนั้นอ่ะหกร้อยพี่มี cinnamon ตัวหนึ่งใช่ค่ะ
ซินนามอนตัวกลาง ค่ะ
หกร้อยมุกแปดร้อยแล้วก็ลูติโน่เก้าร้อยค่ะ
อ่า ลูเตโนเก้าร้อยแล้วหนูเท่าไหร่อะลูกฮะ
ค่ะ
หนูเล็กสุดเลยเนี่ย
หนูหนูแปดร้อยค่ะหนูเป็น pied normal
หนูแปดเหรอ หนูเป็น pied normal
แต่หนูเชื่องไงใช่ไหมห
อ่า
นู เชื่องนะเอาไปเลี้ยงต่อ
เขาก็อ้วนนะ
ต่อได้นะ
ค่ะ เล็กสุดเลยแต่เขาก็อ้วนนะเนี่ย อ่า
<laughs>
เทสเพศหรือยัง ยังใช่ไหม
ไม่ค่ะน่าจะเป็นเพศผู้พี่
ค่ะ อ้าวเหรอ
ใช่
โอ
น้องเริ่มจะผิวจะร้องละ
้ อ๋อ เริ่มเริ่มผิวปากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ นะ เนี่ยฝึกดีๆนะ น้องร้องเพลงได้นะ
อืมอันนี้เป็นสีขาวล้วนค่ะทั้งกรงเลย
ค่ะ ทั้งกรงเลยนะเนี่ยวันนี้
ใช่ ขาวล้วนก็ตัวใหญ่อยู่สวยสะอาดอยู่เพิ่งมา
ค่ะ ค่ะ ขาวทั้งนั้นเลยอ่ะตรงเนี้ย
ใช่ดูสะอาดตาเนาะขาวจั๊วเลย
เจ็ดแปดเดือนไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วราคาล่ะคะ สีขาว
อันนี้ตัวละพันค่ะ
อ๋อ หนึ่งพันนะ
จ้าหนึ่งพันบาทจ้ะ
ค่ะ cockatiel นี่ถ้าเขาเริ่มมีไข่นี่เขาจะให้กันทั้งปีไหมเนี่ย
ปีนึงก็ได้ได้ประมาณสามสี่ข้อกับพี่
สามสี่คอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ crimson ป้อนเสริมจ้า
โอ้โห โอ้โห จะบิน <laughs> อ๋อ
เอออันนี้ซอยปีกแล้วนะตัวนั้นนะตัวนี้ยังไม่ได้ซอยมีสองตัวเนาะ
ค่ะ อ่า
อันนี้ยังไม่ได้ซอย
ค่ะ
เออโอ้โหคึกเหมือนกันเลย
เฮ้ยดู <laughs> โอ้
โอ้โห เออ
กำลังหัดบินนะนะ
กำลัง
ค่ะ
กำลังเห่อปีก
อ่า ค่ะ
เห่อปีกอยู่
ไซส์นี้ก็คือป้อนเสริม
ใช่ค่ะป้อนเสริมจ้า
โอ้โห
เริ่มหัดแทะ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่ถ้าไซส์เนี้ย
สองพันห้าค่ะเมื่อกี้เลย
ราคาเดียวกันกับลูกป้อนเล็กเลยอะนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าอยากได้ไซส์อ่า
อยากได้ไซส์เล็กไซส์ไซส์โตขึ้นมาหน่อยนึงใช่ค่ะ
หรือว่าป้อนเสริมใช่ไหมแต่ก็ราคาเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะ อ๋อ นี่กำลังจะหัดบินใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
กระจอกชวาจ้ะนกกระจอกชวามีหลายกรงมีครบทุกสีเลยนะวันนี้ที่ร้าน
กระจอกชวา ค่ะ
มีสีขาวมี silver มีโอวัลตินแล้วก็มี normal เป็นสีดำอะค่ะ
ค่ะ ราคาแต่ละสีเป็นไงบ้างตอนนี้
ถ้าโอวัลตินกับ silver พี่คู่ละสามร้อยห้าสิบ
ค่ะ
สีขาวกับสีดำมาสามร้อยค่ะ
ค่ะ มีเข้ามาตลอดไหมเนี่ย
มีมาตลอดเลยตอนเนี้ยไม่ขาดเลยมีหลายกรงอยู่
ค่ะ ค่ะ มีหลายกรง น่าจะอายุยังไม่โตมากใช่ไหมเนี่ย ประมาณเท่าไหร่
ประมาณสี่เดือนได้
ประมาณสี่เดือนเนาะ เพราะปากอะไรเขายังไม่เข้มเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
ค่ะ
ประมาณสี่เดือน
ยังสียังไม่เข้ม
เอาไปไปเลี้ยงอีกนิดนึง
ค่ะ เขาให้ไข่เป็นไงเนี่ย ทั้งปีไหม
ก็ให้ทั้งปีนะออกลูกเก่งอยู่นะ
ค่ะ ออกลูกเก่งใช่ไหม พอๆกันกับอ่า
หงหยกใช่ไหม
หงส์หยกใช่ไหม
ใช่ค่ะพอๆกันอันนี้เป็นสีโอวัลตินค่ะโอวัลตินกับดำก็อยู่รวมๆกันอ่ะพี่ยังไม่ได้แยกเลย
ค่ะ ค่ะ อ่า
silver ก็มี
กระจายไว้หลายกรงเลยนะ คุณลุงกระจายไว้หลายกรงเลย
ค่ะมีหลายกรง
แต่มีครบทุกสีนะวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะมีครบทุกสีเลย
ราคาก็อยู่ที่สีด้วยนะคะ
ค่ะมีคู่ละสามร้อยกับสามร้อยห้าสิบค่ะ
อายุพอๆกันเนาะ
พอๆกันเลยมามาที่เดียวกันเขาเพาะไว้เยอะใช่ค่ะ
เอามาล็อตเดียวกัน ค่ะโหแสดงว่าเข้ามาเยอะเลยนะเนี่ย
ร้อยกว่าตัว
ร้อยกว่าตัวเลยเหรอ
<laughs>
ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะชอบสีไหนเลยนะ
จ้า นกหงส์หยกค่ะนกรุ่นๆค่ะพี่ตอนนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยสวยมากใช่
สวยๆเลยอ่ะ นกเพิ่งเข้าเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
สีสวยๆหวานๆเลยเนาะ
มีหลายสีเลย
ค่ะ
ห้าสีเลยเยอะอยู่
โอ้ เนี่ยตัวข้างบนเนี่ยหวานมากเลย
ใช่สีหวานแต่น้องยัง
ค่ะโอ้โชว์โชว์
รุ่นรุ่นรุ่น
โอ้โชว์ไหมโชว์ไหมลูก <laughs> สีสวยอ่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ รุ่นรุ่นเหรอ
ใช่รุ่นรุ่นตอนนี้นกโตไม่มีเลยพี่
ค่ะ
มีแต่รุ่นรุ่นเลย
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ตอนเนี้ยเหรอราคาขึ้นนิดนึงพี่ราคาขยับ
เป็นเท่าไหร่กัน
มันไม่ค่อยมีตัวละร้อยยี่สิบค่ะ
อ๋อหนึ่งร้อยยี่สิบนะ
ใช่ ตัวละร้อยยี่สิบ
อันนี้นกเพิ่งเข้าเลยนะเนี่ย
ใช่นกเพิ่งทำตอนแรกไม่มีของไม่มีนกเลย
อ่า
แต่ถ้าเป็นนกโตก็นกพ่อแม่แล้วก็จะร้อยห้าสิบแล้วตอนเนี้ย
ค่ะ อันนี้ก็ช่วงนี้ก็มีน้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะนกไม่ค่อยมี
ค่ะ วันนี้เข้ามากี่ตัวนะ
ขายดี เจ็ดสิบหกตัว
เจ็ดสิบกว่าตัวนะ
ใช่เจ็ดสิบหกตัวเพิ่งมา
เพิ่งมาเลยนะคะเนี่ย ชอบสีไหนก็เลือกกันได้เลยนะ
จ้า
สีเขาสวยนะ
นะมีหลายหลากสีอยู่ตรงรวมๆอ่ะจะดูสวย
ใช่หลาย ค่ะ หลากสีเลยอ่ะ
ค่ะ อันนี้ sun conure จ้ะพี่นกโตเนาะเพราะแม่นกแล้วค่ะสองปีกว่าแล้วนะคะเพิ่งมาเหมือนกัน อ่ามีใบเช็คเพศค่ะตัวผู้ตัวเมียพร้อมใบเลย
ค่ะ โอ้ ว่าไงลูก นิ่งหรือเปล่าเนี่ยอ้าวจะเข้าแล้ว จะเข้าแล้ว <laughs> ค่ะอ่าอ่ามาแล้ว
ตัวสวยสีสวย
สไลด์มาแล้ว เล็งกล้องเหรอลูกฮะ
อืม
<laughs> อายุเท่าไหร่นะ
สองปีกว่าแล้วค่ะ
รับไปนี่เตรียมเลยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ คู่ละเท่าไหร่อ่ะ
คู่ละหมื่นสองค่ะ
หมื่นสอง พร้อมใบเช็คเพศ
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ
พร้อมใบ
ของคุณลุงวันนี้เข้ามากี่คู่ มีประมาณสี่คู่เนาะ
สี่ มีสี่คู่
มีสี่คู่นะ
ค่ะ
สี่คู่ ก็คือหมื่นสองเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนกนกโตหมดแล้วค่ะสวัสดีจ้ะ
อันนี้ก็อีกหนึ่งคู่นะคะ
ใช่ค่ะนี่ก็อีกหนึ่งคู่
ค่ะ อายุพอๆกันไหมอ่ะ
พอพอกันหมดเลยพี่
ค่ะ
โอ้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 
มีใบเช็คเพศทั้งหมดนะคะทุกคู่นะ
ใช่ค่ะมีใบเช็คชื่อค่ะ
ค่ะ อ้าวไปไหนแล้ว อ๋อ หลบไปข้างบน
หลบไปอยู่บนกล่องนู้นละ
ค่ะ โห เสียงซันนี่ดังเนาะ
ใช่น้องน่ารักแต่เสียงน้องดังเกิน
ใช่ใช่ จะดังนิดนึง ค่ะ
<laughs>
ในบรรดานกแก้วนี่ เขาถือว่าดังสุดไหมเนี่ย
ดังใช่ดังสุด
พอๆกับอ่าลิงเน็ตเลยไหม
ลิงเน็ตจะไม่ค่อยร้องพร่ำเพรื่อเหมือนซัน
อ๋อ ซันจะเยอะกว่า
จะลิงเน็ตเขาจะพูด พูดเก่ง
อ๋อ หนูไม่ค่อยพูดใช่ไหมลูก หนูร้องอย่างเดียว
หนูร้องเก่ง
อ่า
หนูร้องเก่ง
ค่ะ ท่านใดที่สนใจ
หนูไม่ค่อย
sun conure เนาะ ของคุณลุงวันนี้นกโตก็มีนะ ลูกป้อนก็มีหลายตัวเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีมีให้เลือกเลยตอนนี้
ค่ะ
ป้อนเสริมก็มี
ค่ะ
มีหลายไซส์เลย
มีหลายไซส์เลยนะ ของคุณลุงยังมีเยอะนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย